ผู้ไม่เคยสร้างความผิดและพลาดหวังให้กับท่านผู้ชมด้านหน้าเวที
กราบขอบคุณพงศกรภาพยนตร์นะฮะที่กรุณาเบาเสียงให้ขอบคุณอย่างสูงนะครับและติดตามไปด้วยทางด้านซ้ายมือของพระคุณท่าน
พบกับในชุดสีเหลืองนางเอก ดวงใจดาวดาราและในชุดสีเขียวพบคุณธนาภาอยู่ยั่งยืน ดาวตลกเปาวิวคุณดวงดีลูกท่าเรือรุ่งวราอยู่ยั่งยืนอารยาอยู่ยั่งยืนน้องชมพู่น้องอ้ำ
และไอซี่ดีเซล
แม่พระ ธิดา รุ่งทิพย์ เหมือนลอยละริบ จากสวรรค์ ทั้งรูปชม น้องพัน ก็อยู่ ในคัน ผุดพอง หญิงมีคู่ สยอง พร ฐานันดร ต้องดี สม กับเป็นชาย ชาตรี คงจะไม่มีมัวมอง ทำไม หลอกเข้มเต็มร้อย จะไม่ ชะมอย ตามอง